หูได้ว่าสิไปสิมา มันจะไปมันไปโลดได้
สีเขียว
สบายดีท่านผู้ชม
เพื่อนนั้นปลาแหละเลย อัตยาตัดสิ
ยังบ่ไข่บ่
สบายดีพี่น้องใครไหนแล้ว
บ่ได้ค้างอยู่บ่
ยังคักขึ้นมา
มาแวะเหี่ยว
บอกกูนอนเต็งเลยมันเจ็บเพิ่นว่าเมื่อคืน
อีกก่อน ใส่เบิ่งหาไข่อยู่บ่เบิ่ง
คืออยู่ว่ากูนอนระวัง
ไข่ซำเมื่อวานบ่เบิ่งหะเด้สิแวบหน่อยหนึ่งเลยเด้หะเด้
เออเออ
แบบผัดเข่งนะ
แวบปะเข่ง
มันอันน่ะ
มาเข่งเสร็จเข่งเอ็น
ยกยกยกมือสบายดีพี่น้องเนาะ
ไปได้หยุกขึ้นได้
มันจะเจ็บนะเหงานี่
อืม
อืม
ตื่นมาวันนี้ผัดสิปวดปวด
เฮ็ดได้นี่ดู
โอ้ยบ่เฮ็ดบ่ได้แล้วเนาะ
บ่ได้บ่
อือ
อะไร
มันติ่งมันติ่งแห้งมันก็ติ่งไม่ได้มันยังเจ็บอยู่
ไปหาหมอแล้ว
อืม
น่ะเว้าแอเราแซ่อยู่
อาหมอฮีแม่ยังโดนลังกะ
รถก็บ่มีบาดเอา
แต่กูก็เล่นไปซื้อยามาสิโทษมึงเพิ่นมาฮอดก่อนมึงจะ
บ่ว่า ว่ามันแวบอยู่
จะเวะไปเลยล้างมือกูจนเหี่ยว
แวบแวบเมื่อวานมันไข่กว่านี้เฮาเบิ่งอยู่
แวบเนาะ
ของสังเกตอยู่
อันนั้นล้างมือน่ะจนเหี่ยว
เออล้างมือก็เหี่ยว
มันเข่งมันอะไร
ก่อยไข่ไปเลยเนาะของมันเป็น
มีแต่ห่มขี้ม้ากับห่มหวานพี่น้องเอ้ยกับกินยา
มาบ่มีสิมาก็ได้
ขี้ม้ากับฝนตกแพงมันไปแล้ว
เออไหลไปเบิดละ ไม่แห้งนะ
ได้กบได้กบแห้งมาซะ
คอยเช้าไปอยู่ดอก
อีดำเลย
คอยคลายไปดอก
กู กบเข้มนะ
โอ้ตัวใหม่จะเข้ม
แล้วว่ากูกินเมื่อนะจนว่าขืนคอ โพด
หน้าเบิ่งเด้อกูขังไว้กูอัดไว้
ค้างว่าเหียบ่น่ะ
เอาอัดไว้บ่ให้น้ำพุ่นไหลออก
มึงดูพี่น้องน้ำเต็มไหเต็มคัน โถงัวก็จะหลุมพอ บ่ลงไปอันจุงเอางัวอันออกซอยเมียบ่
เนอะบ่จุงที่ได้บ่ยันผ่าเขา
อืมจุงแขนเดียว สู้เกี่ยวแล้วว่าวานในตวน
เออ แข่งคนเกี่ยว
แล้วเบิดเลย
อืม
ป้าอันพ้นแห้งๆน่ะนะ
เฮ้
มันแห้งๆเขาแบบ
บ่ยอมหย่าพี่น้องโพดโพ
พ่อใหญ่ตาบอดมาหาซื้อขึ้นแต่น้ำเลย
อือ มือได้สิได้กู้บาทนี่
มื้ออื่นแล้วก็มันเด็ดแล้วก็
อื มพ้นอันลีรอพี่น้องเอ้ย โพ แต่ว่าหน้าให้หน้าน่ะยังหึงมันสิบก มันอิ่มน้ำปานนี่ หาเว้าข่าวนะเอาขึ้นคันทนาสั้นฮะหามัดเฮาก็สั้นหัวมันขึ้น สั้นนั่นอันนั้นมันขึ้น
ก็บ่ได้ดอก
คันเด้ ให้ยายแปรกินกู
เออก็ขึ้นภูเคนพะลัง
เฮ้ยกูเห็นเขามาแทกอีหยังอีเลยนะฮะเหมือนเขาขายบ่
ไผแท้
สองสามคนผู้แทกใช้
เห็นไผ
บ่จื้อคนแล้วเขาย่างเขาใน
เห็นสลอยไปจัก
แม่เขาสิปะตก
บ่ลุ่มลงไปอีก ลุ่มลงไปห้องสลอย
ลุ่มลงไปหม่องอัน กกอันอันน่ะบ่
แถวต้นน่ะทางในนะ
แค่ต้นกกกุง
อืมอืมทางในค่ะไปอีก
เราสิขายอีกแล้วค่ะ ซื้อรถให้ลูกชาย
มันมาแล้วบ่
โอ้ยพามาเด้อพาลูกไปหาหมอ
ไปใส่
หาหมออยู่ที่ว่างสามคน
คือบ่ตื่มในอันทานนะฮีนฮีนอยู่
ฮะตื่นมันก็ใหม่ละ
ไผเป็นหยังอีอังอีออง อี
อังอีแดมลูกอังอีแดมมาขัง
ตากฝน
ขายไว้
มันโทรหาลูกมันอยู่ประจักมันอ่อนอยู่ลูกมันโทรมาประจัก
คันบ่มีไหนมาเอาเงินไปแหละสีเขียวเลยสิ
ยาแก้อักเสบ
มาสิเอาเงินให้
เจ๊ตวนกับพี่น้องคือว่าน่ะสิพาพวกไปหาหมอก็บ่มีรถ เงินคำบ่มีก็อันนี้เยาะเขาแล้วไปนำจากสอบสองสอบเฮ็ดได้ซะ
บ่ยากดอก
อ้วนมึงมาแล้วอ้วน
บ่ยากดอกผู้ส่งเซ็นไว้ก็ได้ ยามมีผู้ เอ้าอันนี้เล็บไปเซ็นเรา
มึงซื้อยาน้ำให้เด้อแพงหนึ่งยามปีนะ
แต่ละคนไปเซ็นเราแต่ละพันสองพันเราก็ยังเซ็น
ที่ขีโตสีเขียวเด้อยาตาม
ยา
เราใจดีอยู่ได้ผู้ชม
เสื้อนะ
อืม
ได้เซ็นได้
อืม
คันบ่มีเงินก็บ่ต้องให้กูแล้วว่าเซ็นไว้ยามซุมี
เออยาปีตามยาตามเสื้อนั่นยา
เออ
นะว่าลูก
จะแม่นง่ายเนาะหมอก็ได้
เอา แข็งเอาแข็ง
มัน
เอาเหรอ
หนึ่งสีเขียวเด้อ
บ่ได้
ยามมามีไปแล้วเขาจะจะมาหาเจ้า
เขียว
มันบ่ได้
แล้วแต่มึงแล้วล่ะว่ะ
คันมึงอันน่ะกับมึงมาแวะซื้อเอาอยู่เฮือนปลาแหล่นะก็ได้
ได้ใจลูกหนี้คัก
คันมึงบ่อยากเอานะฮะ
สีเขียวสิ
อยู่ในสายเฮ้ยสแกนเอามันอยู่ในสาย
สีเขียวเพื่อนปลาแหละ
คือบ่เอามา
บอกเราว่าเอาสีเขียวเด้อสิ
ฮะ
ยาตามเชื่อเอาสีเขียวสิแล้วก็เอาใหายเลยปลาแหละนะ
เอาสีเขียวเออเอาสีเขียวบ่บ่เอาสีแดงสีขาวนะ
สีแดงมันบ่แห้ง
ตานเสื้อสีเขียวเป็นของไทยได้
อืม แพงสามสิบบาท
คือบ่เอาคนให้มันร้อนๆนะเอาไปมัดใหม่นั่นน่ะ
อันนี้นะ
เออ
แล้วก็หุ้มมือก็
มันเย็นเย็นอืม นี่นี่ครับ เป็นยัง
นุ่งส่งแก้งนุ่งส่งเสร็จขี่ได้แหละแต่ว่า
ส่งยังกูยังนุ่งให้อยู่จ้ะนี่จ้ะ อักมีในหามึงเปล่าป่ะสิเอาทั้งเตะบ่ป่ะ
เพิ่นเพิ่นไปอายหำตะคองบัดพี่น้องเมียนุ่งส่งให้ก็ได้ แม่นสะอาด โอ้ย กลับมาเป็นเด็กน้อยอีกอีกอีกรอบหนึ่ง
ส่งขาดไปมาแขนขาดอีบ่แขนหัก
อืม จะแม่นสะอาด หั่นน่ะออมกบก็ไปเก็บผักหอมแห้งนะตวนมาออมใส่
อืม
เห็นบ่อีแม่ออมให้เรากินตะกี้
โอ้ยสิจักอีหยังกันข่อยบอกให้เอามาใส่เพราะว่าฮอดสิใส่เป็นเพราะว่า
ปื้อมึงบ่เคยกินแต่ตวนอีแม่ออมให้กินอยู่
ผักอีเลิศก็มันแห้งอ้อมใส่แล้ววะ
อืม
ผักสไลด์เนาะ
แล้วบ่แล้วแต่ว่าบัดนี้น่ะ
แบบ
เหลือแต่กู้บ่
แล้วแต่คู่ของปลาดานี่แหละ
ว่าทงนี่ก็แล้วเบิดแหละฟู
เจ้าบ่ได้ไปเอานะเจ้าบ่ได้ไปเอาขวดเฮ้ย
ยังตัวน่ะ
ยังถูกไป
มักถั่วอยู่ไส
มาตามยิงมาแล้ว
ฮะ
ยิงแล้วคน
ก็กูเอามาให้อยู่ด้วยวานนี่น่ะ
กินกับป่นไปเลย
กินเบิร์ดเลยเด้
ฮะ
กินกับป่นไปเลย
เบิร์ดเลย
อ้าว
ให้อีเอิญเนี่ยขึ้นไปกินป่น
เอินดิเทวดาเอินดิมาเอามาคืน
ก็ได้บักถั่วสามหมัดก็ได้ผู้อาปาปันผลหมัดอีดำหมัดหนึ่ง
มาปนปลาดุกเป็นยวดเอาให้แล้วก็ปั้นให้ป้าแน่ผักหอมปนปลาดุกพุละโต
ผักหอมก็ได้ผลหมัดเฮ้ยผักหอมสามหมัด
ใครแต่ว่าหมอมีหมอให้เส้น
อืม
อืม เส้นไว้เด้อยามมีแล้วจะจ่ายเออแล้วแต่มึงเลยละบ่ะบ่อยากจ่ายก็แล้วแต่มึงเลย
บ่แค้นเศร้าผู้สิพังเสียงสิพากันฮูบกลัวน่ะบัดนี้น่ะ
เออ
เออคล้ายๆบอกคล้ายๆในเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังแล้วพู้นแหล้ว
เงิน โอ้ยขับรถไถได้พุ่นเลยเนาะ
โหบ่ได้ง่ายแต่เพิ่นขับรถไถได้นะ
เป็นเป็นเดือนบ่อยวัน
เอา
เป็นเดือน
อ๋อก็พูนแล้วเอางัวไปส่งเดือนหนึ่งสองเดือนพูนแล้วเดือนหนึ่งเดือนสองพูนแล้วจะได้ขึ้น
เออเจ้าก็อยู่แล้วนี่นะ
อืม
เดี๋ยวเบิ่งย่างแต่ผู้คันว่าพุ่นไปป่าก็ย่างผู้
เป็นได้จ้ะ
เออมันก็เริ่มไข้ในแล้วค่ะเบิ่งนะมันไข้แล้ว
เออไข้หักมันตื่นมามื้อนี้มันจะปวด
เหี่ยวแล้ว
ปวดในเหงาอันนี้นี่ปวดในเหงาอันนี้
อืม บ่ เอาก็กินยาไปนำ
แบบนี้ แถวนี้มันบ่จะปวดแถวนี้
ถ้าก็ห่มเช้านี้นี่นะ
แถวนี้นะ
อืม
เออหังกะมัดใส่เช้านี้ตัวนี้ ถ้าน้ำมันอันตัวลอยมา
คือบ่เผาให้มันสิไหมเนี่ยอันยังลื่นๆอยู่บ่เผากันนะ
แม่อีน้อยให้เผาบอกให้เผาสิใหม่ๆเนี่ยมันก็บ่เผา
เผาสิไหม
เนี่ยก็ขึ้นเกิด
มันลื่นๆอยู่อันนี้นะ
อมวัด แขน
มันอันข่อยว่ามันจ้องมันอันน่ะกันบ่จักเนาะมันจะเจ็บเออเส้นเอ็นนะแต่ว่ามันมาเจ็บในเหงาอัน
เอ็น เอ็นเอ็น
มันจาก
ศอกนี่
อืม
แวะแล้วมันจ้องกัน
อืม เอ็นเอ็น ดีเลยที่แขนบ่ฮักนะคันฮักเจ้าอยู่บ่ได้ดอก
จักแล้ว
เงินบ่ฮักกระโทษ
บัดในวันน่ะผัด แขนหักผัดบ่ได้เจ็บ
อ่ะ
มึน มึนตลอดเช้า บ่เจ็บมึน
อืม
ทางลาวน่ะเห็นอยู่เรามามื้อนั้นเรามาเว้า
ไผเฮ้ย
สมมุติ
เรามาเว้าผูกแขนน่ะเด้เฮ้ย
ไผ
สวัสดิ์น่ะเด้
นี่บ่
แม่บอกแม่บอกจันน่ะเด้
สมมุติอะวันสมมุติมันหึงนี่เจ้าก็สังเกตเจ้าของนำมันบ่ไข้แล้วก็ไปเป่า
อืม
เออ
บ่เขามันหักนะมันมันย่อขึ้นบ่ได้ดอกของยาวันน่ะยังย่อขึ้นบ่ได้
บ่เป่า
ก็สังเกตเจ้าของ
มันหัก
อันนี้มันสิอันนี้มันสิรุดโบกนะ
นำ อืม
เบิ่ง
แล้วกูสิเมื่อก่อน จักพ่อกับลูกจักเฮ็ดหยังสู่กันกิน พี่น้องมื้อพ้อกันอยู่เรือนสวยแล้วได้มื้อนี้ หิวข้าวเลยแหละ
ไปไหม
มาแล้วก็หิวข้าวโอ้ยคือบ่อุ่นนะนี่นะ จามเอ็นอภัยมีบ่เจ้าบ่อุ่นป้าเจ้าสิกินได้ อันนี้มักถั่วน่ะร้อย
อืม
มันก็มาบาผีบ่ มึงดูน่ะ น้อยเดียวหนึ่ง
เอาว่า
มาห่อแล้วก็หิวข้าวสั่นเส้น ทอดไข่ตำบักถั่วพี่น้อง
เขามีไข่ต้ม
โอ้เสียงแบะกันเลย ไปตรวจนะอยู่กินข้าวน้ำน้ำปิ่งกบ กบกบแห้ง สบายดีพี่น้อง ดูข้าว มันนี่พัวจะไปเป็นพ่อบ้านอะไรอยู่บ่มันนี่ คือจังไดบุ เมื่อมันเต้นอะไรหนาออกห่อนเบิดเมื่อ
แม่กินแต่ยังในตู้ คนในบ้านโทรมาแต่เช้า จะไปซะแล้วอ่ะข้าวก็บ่ได้กิน
นี่ฮะว่าจะให้เขาเห็ด
เขาเห็ดแล้ว
อามาอามาเอามาอุ่น เอ็มเจ้านะ อามามาถั่วนะ มากล้วยให้เอาไว้มาคืนนี่ได้สะ ตำมักถั่ว ลกเอาเด้อไข่ในหม้อนะ ตำมักถั่วทอดไข่ต้มไข่พี่น้อง ไปตลาดนัดวันที่สว่างวันได้จามเอ็นสองใหม่ใหม่ละสิบบาท กระดูกในตู้เย็นตัวนี้เฮ้ยจะไปออกมาต้มให้มาเด้อ กระดูกแต่ว่า มันมีสองธงธงหนึ่งใหญ่ธงหนึ่งน้อยค่ะ กระดูกงัว
หมู่บ้านปันนั้น หุบเขา เขาเปียกหน้า
เราบ่ได้มา จะให้เจ้ากลับไปอีก
แล้ว
บ่
เพราะบ้านเลิกนะ
มันบ่มีผู้พาเขาไปบ่
มีไผ ได้เป็นพ่อบ้านที่มีไผ
แต่งตั้งไผก็บ่ได้ซะ
พ่อบ้านสามคน พอทอเลินนะ
ไอ้ท่องกับข้องเอาไปเอาเขามือได้ก็ยังบ่ได้เขาไป
บอกว่าเลย บอกให้เรา
บ่ว่าง ผัวก็ไปเป็นพ่อบ้านซุมื้อ เมียก็ลังมือกับเผาเฮือนเบิดมื้อลังมือก็เลาะ ตามนั้นพี่น้องเอ้ย กูลืมยังล่ะบัดน่ะลืมใส่ปลาแดก ก็สิเก้าโมงเลยได้ตอนนี้ บ่ได้เช้าเลยเด้พี่น้อง กินปลาแดกซุกอยู่ยังคัน
เล่น ทานกระโดดนะ
กดออกกันลูก พี่น้องกินข้าวกันเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ เอาไว้สำนี้เด้อจ้าพอกันคลิปหน้า
สบายดี ปลาลุง
ตำมักถั่วทอดไข่ ต้มไข่พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่กินข้าวสวยเมื่อคืนนี่เด้
อีพ่อต้มไข่จนไหม
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะที่ชมพี่น้องสบายดี
นี่นะไอ้คือ